ในเวลาที่มองทั้งในจิตใจ ก็แสนหดหู่ หนทางข้างหน้าเป็นอย่างไรยังมองไม่เห็นไม่รู้ แต่เพราะเธอที่กล้าก้าวขึ้นมา และเพราะเธอทำให้ฉันมีศรัทธา กลับมาอีกครั้ง
เหมือนอุโมงค์มืดมิดที่มองเท่าไรไม่เห็นจุดจบ แค่คิดยังไม่กล้าคิดจะเป็นเช่นไรในอนาคต
แต่เพราะเธอที่กล้าก้าวขึ้นมา เพราะเธอทำให้ฉันเชื่อว่า
และเพราะเธอทำให้ความศรัทธา ฉันกลับมาอีกครั้ง
เธอทำให้โลกใบนี้ นั้นยังมีความหวัง และยังคงมีทาง ได้เห็นแสงสว่างของหัวใจ
เธอทำให้ฉันได้รู้แม้ท้องฟ้าจะมืดดำแค่ไหน คนเรายังคงมีความหวังได้ เหมือนหัวใจเธอคนนี้
แม้ว่าอาจจะมีบางคนที่ไม่เข้าใจเธอ
ไม่เข้าใจเธออยู่
เขาอาจดูว่าเธอนั้นไร้เดียงสาแค่ไหนฉันไม่รู้ แต่ว่าเธอก็กล้าก้าวขึ้นมาก้าวขึ้นมา และเธอทำให้ฉันเชื่อว่าฉันเชื่อว่า
และเพราะเธอทำให้ความศรัทธา ฉันกลับมาอีกครั้ง
เธอทำให้โลกใบนี้ นั้นยังมีความหวัง และยังคงมีทาง ได้เห็นแสงสว่างของหัวใจ เธอทำให้ฉันได้รู้แม้ท้องฟ้าจะมืดดำแค่ไหน คนเรายังคงมีความหวังได้ เหมือนหัวใจเธอคนนี้ เธอทำให้โลกใบนี้
เธอทำให้โลกใบนี้
นั้นยัง
ยังมีความหวังอยู่เสมอ และยังคงมีทาง ที่จะได้เห็นแสงสว่างของหัวใจ
เธอทำให้ฉันได้รู้ แม้ท้องฟ้าจะมืดดำแค่ไหน คนเรายังคงมีความหวังได้ เหมือนหัวใจเธอคนนี้ ทุกคนมีความหวังได้แค่ก้าวออกไป สักที
เป็นที่น่าดีใจว่าโรงเรียนต่างๆบรรดาญาติโยมทั้งหลายก็มีความสนุกสนใจ ในการที่จะมาศึกษา ท่องบทสาธยายพระธรรมคำสอนของพระเจ้า
โดยเฉพาะเด็กเยาวชนถือว่าเป็นอนาคตของชาติฉะนั้นก็ถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีที่สมควรจะดำเนินการต่อไป
การที่มีโครงการวันนี้มีการสวดมนต์นะครับมีการแข่งขันต่างๆนั้นโดยใช้หลักศาสนาพุทธนั้นจะทำให้คนเด็กและเยาวชนของไทยเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าแล้วก็จะนำไปสู่การเป็นคนไทยในยุค สี่จุดศูนย์ ได้ในอนาคต
สนุกสนานบันเทิงมากๆเลยเพราะว่าได้รับความร่วมมือเวลาไปเชิญชวนโรงเรียนต่างๆเข้ามามาร่วมกิจกรรมนะคะไม่เคยพบว่าโรงเรียนไหนปฏิเสธสักโรงได้เป็นความภูมิใจด้วยใจจริงๆค่ะ
ประทับใจทุกทุกกิจกรรม ก็รู้สึกว่าเด็กๆ happy มากเลย ก็ดีใจนะคะที่มีโครงการดีๆอย่างนี้
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะที่ได้มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเป็นจำนวนเป็นพันๆชาม
ฐานที่สี่ค่ะเพราะว่าเขาให้ความความรู้เยอะกว่าความอื่นเขาจะพูดเรื่องหนังสือธรรมจักรค่ะว่ามันแปลว่าอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
เรามีสติมากขึ้นเวลาจะทำอะไรต่างๆอะค่ะ
ชอบบิงโกครับได้กินของฟรีและได้กินของอร่อยอร่อยครับ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่มาแจกของรางวัลให้นะคะแล้วก็ทำอาหารเลี้ยงค่ะอร่อยมากค่ะ